ซ้ายไว้รอเลยนะครับ
ครับใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ช่องหน่อยรวยล้าน เอฟ ซี นะครับ อันนี้บรรยากาศในการจุดลงทะเบียนนะครับ
ซ้ายไว้เลยนะครับ
รุ่นยอดเศรษฐีนะครับ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกา สิบห้านาทีนะครับ ผู้คนยังเอ่อยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ สิบนาฬิกานะครับ ก็ยัง คนยังไม่ไม่หมดไม่หมดนะครับในการต่อแถวนะครับ
ขอบพระคุณพี่ทุกท่านครับที่ที่เข้ามารับชมและแชร์ให้นะ
แถวนะครับ เยอะยังเยอะเหมือนเดิมครับ
จะแบนจะแบนออกไปข้างนอกเลย
โอ้สิบโมงครึ่งยัง ยังไม่หมดนะครับคนยัง ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็คนก็มาต่อแถวเรื่อยๆนะครับ ฝั่งขวาก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ
บุกร่มหน่อยครับบุกร่มหน่อยพี่
อันนี้ก็ได้เข้าไปแล้วนะครับดีใจครับ โอ้ฝูงชนไม่ย่อท้อนะครับ ศรัทธาฝูงชน แม้ฝนจะตก ก็ยัง อดทนเพื่อจะเข้าคิวลงทะเบียนนะครับ ใครเข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตาม ช่องหน่อยรวยล้านล้าน เอฟ ซี นะครับ ครับขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ